สวัสดีชาว Darth Vader Trader ทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับทิศทาง Forex ในสัปดาห์หน้า รอบวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 เมษายน 2562 นะฮะ มาเริ่มที่คู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกจะเป็น AU USD นะครับ ก็ทิศทางที่ให้ไว้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ ยังเป็นไปตามที่คาดไว้นะครับ มาซูมดู ตอนนี้เรายังมองเป็นทิศทางขึ้นนะครับ โฟกัสที่ขึ้นนะครับ Low ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เรามองว่าสร้าง high ใหม่นะครับ high นี้ high ใหม่ new high นะครับ สร้าง new high ละ ทีนี้เราโฟกัสที่เราจะ buy ขึ้นไปนะครับ ผมให้ราคาที่ 0.712 กับราคา 0.709 ประมาณนี้นะครับ 2 ราคานี้เป็นจุดที่รอ buy นะครับ ในราคาแรกก็ stop loss อยู่ที่ประมาณ 200 จุดนะครับ จุดที่ 2 ถ้าโดน stop loss มารอรับที่ราคา 0.709 นะครับ stop loss ก็อยู่ที่ประมาณ 250 จุดโดยประมาณ โดยที่ take profit อยู่ที่ประมาณ 2,000 จุดนะครับ 1,600 ถึง 2,000 จุดนะครับ ในตัว AU USD มาดูตัวต่อไปเลยครับ Time Frame Day อันนี้มันถึงเส้นแดงนี่ก็คือเป็นเส้นแนวรับที่ มีนัยสำคัญนะครับ ฝั่งซ้ายนะจะเห็น Time Frame 4 ชั่วโมง มีการสร้าง New High จะเห็นได้ตรงนี้นะครับ New High ก็คือตรงนี้ อันนี้ High เดิม นี้ High ใหม่นะครับ Low 2 low นี้เป็น low ที่เท่ากัน มองได้ว่าจะเป็น Double Bottom นะครับ มีโอกาสขึ้นไปที่ High เดิมนะครับ รอรับซื้อที่ราคาอยู่ที่ 1.121 นะฮะ ประมาณนี้ที่ผมขีดเส้นไว้ เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญที่มีโอกาสขึ้นไปที่ ราคา ถ้าสมมติว่าซื้อขึ้นนะครับ buy ขึ้นไปอยู่ที่ ราคา 1.129 นะครับ โดยที่ประมาณ 700 จุดนะครับ Stop Loss ในตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 230 จุดโดยประมาณนะครับ ขึ้นไป Take Profit ประมาณ 780 จุด อันนี้ Take Profit ที่ 1 นะครับ Take Profit ที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 1,600 กว่าจุด Take Profit ที่ 3 ประมาณ 2,500 กว่าจุดนะครับ เนี่ยถือว่าคุ้มเสี่ยง คุ้มกำไร ยังมองว่ามีโอกาสขึ้นนะครับ มองทิศทางขึ้น มาดูคู่ถัดไปครับ GU GU เรามาดู time frame daily นะ daily นะครับ จะเห็นได้ว่า high เดิม อันนี้ high ใหม่ สร้าง high ใหม่แล้วนะครับ โอเค นี้ low นี้ low ครับ ที่มองดูเนี่ยอาจจะเป็น head and shoulder bottom นะฮะ ทีนี้เรามาซูมดู time frame 4 ชั่วโมง ทีนี้เราจะ buy ขึ้นใช่ไหมครับ เราก็มาโฟกัสจุด buy ที่ได้ราคาที่ดีนะครับ ราคาที่ได้เปรียบนะครับ เรามองดูที่ตอนนี้ผมมองแนวรับอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ มันหลุดลงมาที่ low เดิมแล้วหลุดอาจจะหลุดลงมาตรงนี้นะครับ ทีนี้จุด take profit นะครับขึ้นไปใน take profit แรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,400 จุดนะครับ take profit ที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 2,000 จุด โดย stop loss เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300 จุดโดยประมาณนะฮะ take profit แรกจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 กว่าจุดนะครับ take profit ที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 2,000 จุดนะครับ ถ้าหลุดขึ้นไปข้างบนก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าจุดนะครับ ซึ่ง take profit แรกเนี่ยก็ได้คุ้มเสี่ยงคุ้มกำไร มาดูคู่ถัดไปครับ ทอง ทิศทางทองที่ให้ไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ยังมองลงอยู่นะฮะ ก็ตรงตามที่วิเคราะห์ไว้นะครับ มาดู time frame week กันก่อนนะฮะ มันเป็นสามเหลี่ยมที่จะทะลุอาจจะมองว่าทะลุลงข้างล่างนี้นะฮะ แต่ว่าปัจจุบันยังไม่ทะลุเรามองว่าลงมาก่อนนะฮะ เราจะทำยังไงเราจะ sell ได้บ้างครับ ทีนี้ผมให้ไว้ที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการปรับตัวลงนะครับ แล้วก็ย่อขึ้น แล้วก็ปรับตัวลงอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ปรับขึ้นย่อ ทีนี้ก็ลงต่อนะครับ จุดที่รอ sell ในรอบนี้นะฮะ ผมให้อยู่ที่ราคาประมาณ 1287.7 นะฮะ 1287.7 รอ sell ราคาโดยประมาณนี้นะครับ stop loss ก็ 400 จุดโดยประมาณนี้นะฮะ take profit เนี่ยที่ให้ไว้ก็คือข้างล่างเลยนะครับ ถ้าเข้าได้ราคานั้นจะดีมากนะ take profit ข้างล่างก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 จุดนะครับ โดยที่ stop loss เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300-400 จุดนะครับ ไปดูคู่ถัดไปครับ AJ ยังมีโอกาสขึ้นนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันมองย่ออยู่นะครับ สัปดาห์ที่แล้วที่ให้ไว้นะครับ ตรงตามที่ให้ไว้อยู่ ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเราวิ่งขึ้นไปใช่ไหมครับ วิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไป จะมีแนว ทีนี้ทะลุขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับทะลุขึ้นไปข้างบน แล้วมีการย่อทะลุขึ้นไป อันนี้สร้าง high ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ high ใหม่เนี่ย ครับ มี high ใหม่ ทีนี้เรารอ buy แล้วก็รอ buy ผมให้ราคาอยู่ที่ 79.9 กับราคา 79.6 นะฮะ สองราคานี้ถ้าหลุดแนวรับ 79.9 แล้วเนี่ยนะครับ เรามารอซื้ออยู่ที่ 79.6 นะครับ stop loss ถ้าสมมติว่าอันแรกเนี่ย stop loss อยู่ที่ประมาณ 100 กว่าจุดนะครับ อันเนี้ยผมให้ไว้ประมาณ 100 กว่าจุด เข้าจุดแรก 79.9 นะครับ stop loss อยู่ที่ประมาณ เผื่อไว้นะครับ ประมาณ 150 ประมาณ 150 ถึง 200 จุดนะครับ โดยที่ take profit อยู่ที่ประมาณ 740 จุดนะครับ โดยประมาณนะก็ค่อนข้างคุ้ม ถ้าสมมติว่าถ้าหลุดลงมาข้างล่างแล้วเนี่ย เรามาเข้าที่ 79.6 stop loss อยู่ที่ประมาณ 200 จุดนะฮะ แล้วก็ take profit อยู่ที่ประมาณ 1,000 จุดนะครับ ซึ่งคุ้มมากนะฮะ take profit เนี่ยอยู่ที่ราคา 80.679 ฮะ โดยประมาณนะครับ ไปดูคู่ถัดไปครับ GJ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ จะเห็นได้ว่าเหมือนเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมฮะ low อันนี้ high นะครับ อันนี้ low อันนี้ high อันนี้ซึ่งราคาเท่าเดิมนะครับ ก็มีโอกาสที่ปรับลงมาใกล้เคียงกับ low เดิม เพื่อที่จะดีดขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งลักษณะนี้มองลงมาย่อเพื่อขึ้นต่อ แต่ขึ้นต่อเนี่ยอาจจะอยู่ใน channel ของสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ซื้อนะครับอยู่ที่ประมาณ 145.0 แล้วก็ take profit อยู่ที่ 146.3 นะครับ โดยที่จุดเข้านะครับ stop loss อยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 200 จุด take profit อยู่ที่ 1,200 จุดโดยประมาณนะฮะ ไปคู่ UJ นะฮะ UJ จะเห็นได้ชัดมากนะฮะ Time Frame Week เรามาดูที่เป็นสามเหลี่ยมที่มีโอกาสที่จะทิ้งดิ่งลงนะครับ มีโอกาสที่จะวิ่งลงมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะหาวิธี sell ยังไงและอย่างไรได้บ้างนะครับ อันนี้เป็น time frame day มา time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เรามาโฟกัสที่ time frame 4 ชั่วโมงเพื่อที่จะ sell ลงมา เป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญที่ผมให้ไว้นะครับ อยู่ที่ราคา 112.5 นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ เรามองว่าดีดขึ้นไปข้างบนค่อย sell ลงมา sell ข้างบนเนี่ยครับ stop loss อยู่ที่ประมาณ 200-300 จุดโดยประมาณนะครับ ให้ราคา sell อยู่ที่ 112.5 take profit อยู่ที่ 111.0 นะฮะ stop loss อยู่ที่ประมาณ 200-250 จุดนะครับ โดยที่ take profit เนี่ยแนวรับที่มีนัยสำคัญประมาณ 1,440 จุดโดยประมาณนะฮะ มองลงนะครับ รอบนี้อาจจะลงยาวอ่ะ อันนี้แค่ take profit แรกนะครับ ประมาณ 1,400 กว่าจุด คู่ถัดไปเป็น GA time frame day มองเห็นอะไรไหมครับ มี high มี high และมี high ใหม่นะครับ Low low ใหม่ ระยะยาวเนี่ยก็อาจจะลงมาข้างล่างนี้ นะครับ ซึ่ง เรื่อง price action เรื่อง pattern เข้ามาจับแล้วเนี่ยมันค่อนข้างไม่ชัดเจน ในทิศทางนะครับ มีโอกาสขึ้นมีโอกาสลงได้ แต่ว่าเราจะไปโฟกัสที่จะเล่น time frame เล็กลงนะครับ เรามองว่า daily เนี่ยมองเป็นมีโอกาสลงมาข้างล่างนะครับ ลงมาอาจจะลงมาที่ระดับ 61.8 ของ high low ล่าสุดนี้นะครับ มองว่าอาจจะลงมา 61.8 หรือ 78.62 2 จุดนี้ในกรอบนี้นะฮะเพื่อจะขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เรามาดูว่า จุดไหนที่จะเข้า buy สั้นเพื่อ sell ลงมาได้บ้างนะครับ อันนี้แนวที่มีนัยสำคัญแนวรับนะครับ ผมให้ราคา 1.812 นะครับ ในราคา buy ขึ้นไปเพื่อ take profit ที่ 1.829 นะครับ แล้วก็ค่อย sell ลงมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้จะเทรดใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ stop loss เนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับ ถ้าเข้าได้แล้ว stop loss อยู่ที่ประมาณ 200 จุด เช่นเดิมนะครับ take profit อยู่ที่ประมาณ 1,730 จุดโดยประมาณนะครับ แล้วค่อย โฟกัสที่จะ sell ลงมาอีกรอบหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเขาทำราคาที่สร้าง low ใหม่ใช่ไหมครับ อันนี้ low เดิม low เป็นบันไดลงใช่ไหมฮะ อันนี้ high อันนี้ high high ต่ำลงนะครับ เป็นบันได ฉะนั้นในรอบนี้ มองดีดขึ้นไปเพื่อที่จะลงต่อนะครับ สัปดาห์นี้ผมให้ไว้ประมาณ 8 คู่สกุลเงินนะครับ ที่สามารถที่จะเล่นได้ในสัปดาห์หน้าสำหรับการวิเคราะห์ทิศทางในสัปดาห์หน้า ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ